พ่อจ้ำเอิ้นมา พาพญาเต่ามาปล่อย
ขอโทษหลายๆ เด้อพ่อเอ้ย มื้อนี้บ่ได้เตรียมอีหลีนะ
เตรียมขันดอกไม้ก่อน
โอ้ย ขันดอกไม้
เตรียมขันดอกไม้ไปเจ้า
อันนี้ก็บ่ได้ตัวนี้
ปู่มาจังได๋ ปู่สิมีแนวบอกลูกบอกหลานบ่ปู่
โอ้ย มานำซื่อ มานำ มานำ
โอ้
นำมา ปู่มานำ
เออ กูย่านสู ย่านสูบ่จักว่าเรียกอยู่นี่ อยู่เรียกว่าบักจำเอามานำ มันอยู่ มันมาอยู่นี่
โอ้
สาธุ
เลขอยู่นำพ่อจ้ำ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง 100% เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สั่น
ย่านลูกย่านหลานบ่เข้าใจเนาะปู่
โอ้ย สูบ่มียาสูบบ่ลูกหลาน
เดี๋ยวเพิ่นกำลังไปเอาอยู่ครับ
น่าถือ เอายามแล้วถือให้เรา
เปิดเก้าอี้พี่บ่ เก้าอี้ เก้าอี้ผมไม่มีขนาดนี้ เรานั่งเลยก่อนเนาะ โอ้ อีพ่อนำมาพอดีครับ อีพ่อเพิ่นนำมา เพิ่นย่านบ่ฮู้จักเลขครับ เพิ่นว่าเลขอยู่นี่ ว่าซั่นว่า
อีพ่อลาวนำมาย่านลูกย่านหลานบ่เห็น เพราะว่าพ่อจ้ำเอามานำอยู่ตัวเลขว่าซั่น เราก็เลยนำมาบอก
ย่านลูกย่านหลานบ่เห็นบ่ได้ว่าซั่น
กำลังหายาสูบอยู่ พ่อเอ้ย
หาจะเข้าเด้อพ่อเด้อ หาจะเข้าเด้อ
ลูกหลานก็มานำกันกับพ่อจ้ำ
สูคือบ่เตรียมมานำ สูคือบ่เตรียม
โอ้ย จะปู่จะมาขอโทษหลายๆ เด้อปู่เด้อ
ปู่หลายๆ เด้อปู่ ลูกหลานก็จะแม่นลืมจุดนี้
อย่าสูบ อย่าสูบ อย่าสูบ
คุณแม่มียาบ่
เออ
โอ้ ขอก่อนเด้อปู่เด้อ
เพิ่นไปหาอยู่ว่าซั่นค่ะ
ผู้โสด มายามผู้โสด มาหากันซื่อๆ
มายาม
มาหากัน มาหากันซื่อๆ ลูกหลาน ลูกหลานอยู่เนี่ย
เออ เลยแม่เด้อบัดนี้
ผู้โสดยังมาเอามาไว้นี่
โอ้ย บ่ฮู้จักนะพ่อใหญ่เอ้ย
นะ ฮู้จัก บาดนี้ฮู้จัก
เอาไว้ซุมองเด้อคุณแม่ บาดนี้คุณแม่
เออ
ต่อ ต่อ
ให้มึงฮู้จัก ให้มึงฮู้จัก เอามาไว้นี้ คำหมากกอกยา เออ เออ จื่อไว้ มึงบาดนี้จื่อไว้ จื่อไว้ จื่อไว้ มันคือต่อซ่าใช่ปะกันเนี่ย ว่า
มีบ่ล่ะปู่
ทุกวันศีลเด้ออีแม่ จ้า
โอ้
เอามาไว้นี่เลย
โอ้ย อยากสูบยาแห้ง
อย่าฟ้าว
ตัวมาโลด
โอ้ ต่อไปโลดว่าซั่น
ผู้พันยากับบ่เป็น
เจ้ายันสัน
สั่นแล้วบ่เคยเห็นปู่เนาะบ่เคยเห็นปู่ลงอย่างนี้เนาะ
บ่เคยนี่ติ
โอ้ลูกหลานก็รู้เท่าบ่ถึงการปู่เอ้ย
จุดให้เราจุดให้เราเลยเออสูบแล้ว
มันก็รู้เท่าบ่ถึงการคือว่านั่นล่ะบ่ได้เตรียมมา
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภ การเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตก ท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่ และเบอร์โทร เรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
เอามาไว้นี่เด้อบาดนี้เด้อ
เจ้าค่ะ
มึงอยากร่ำอยากรวยสู้อยากห่างอยากมีศาลากูก็สิให้สู้แล้วกันสู้เฮ็ดตามกูว่า
จุดไฟจุดไฟแต่ว่าจุดพุ่นนะ
มาก็มาไหว้ซื่อๆพ่อเอ้ยมาแต่มือแต่ตีนมือ
นั่นล่ะมึงฝึกกันน่ะ
เก่าเท่าใส่หัวโลดมันบ่รู้จักหยังนี่แล้วพ่อเอ้ย
มึงฝึกมึงฝึกมึงสลาดบาด
สิได้สละแต่ละคำพ่อว่าบาดนี้
มีแห้งบ่ปู่
โอ้ไข่เนาะไข่ไข่
โอ้ไข่แล้วบัดนี้ว่ะ
ติดบ่พ่อไป
ติดอยู่ติดอยู่
ลูกถือน้ำคนแน่จักเทื่อพ่อเอ้ยเงินค้ำกับ
มึงสิถือก็ยังมึงบ่กินบ่ทานนี่ยังมึงมาบวชซื่อ
แม่อยู่ไหนพ่อเอ้ยบ่มีเงินแม่ที่มีแต่ตัว
ๆ
มีแต่โตกับหัวใจซื่อๆเงิน
ชาติแต่ก่อนมึงก็บ่กินบ่ทาน
พ่อเอ้ยเพิ่นให้จังได้กินได้พ่อกินน้ำพระเพิ่นลูกก็ได้เพิ่นให้ค่อยได้
สูมาอยู่นี่คันสูปฏิบัติบ่ได้สูก็สิเป็นเพศมาอยู่นำพระกินข้าวพระกินข้าวญาติของโยมให้สูปฏิบัติเอาทำเอาเฮ็ดหยัง
โอ้ยเป็นไดล่ะพ่อเอ้ย
มีแห้งแล้วบ่ปู่บัดนี้
เฮ็ดเอาเด้อแม่บัดนี้พ่อเฮาเว้า
ได้เงินก็บ่ได้แล้วบ่ได้กินน้ำทานน้ำเพิ่นบ่มีเงินทานอีพ่อเอ้ยคันพ่อให้ก็จังสิได้ทานอยู่นั่นล่ะ
จุดดีนะแต่ว่าจุดให้เรานะ
ติดอยู่ติด
ติดอยู่บ่โอ้ปู่หิวยาครับเนี่ยจน
บัดนี้ต้องซื้อใส่รถไว้บัดนี้
โอ้ยพุ่นแล้ว
คันยามข่อยซื้อแล้วข่อยไปอันดอนปู่ตาข่อยก็เอาไปให้อันพ่ออันอีหยังก่อน
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้วค่ะ
ไปแล้วครับ
ปู่ไปแล้วค่ะ ปู่สูบยาแล้วปู่ไปแล้ว
โอ้ง่ายจังเลยนั่นแหละครับอาจารย์เลี้ยงเลยเหรอ
ไปใส่ผู้เรา
เรียนหนี
เอาน้ำมา
นี่น้ำนี่น้ำเจ๊
นี่น้ำเย็นๆอัน
ก็จำของเราทำพิธีขอนะครับขอโชคขอลาภจากภูมิเจ้าถิ่นเจ้าฐานณที่วัดรอยพระบาทหรือว่าวัดป่านฤนาถเนาะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธคารวตาธัมมคารวตาสังฆคารวตาสิกขาคารวตาปะมะมะคารวตา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์คารวนังอหังวันทามิ ข้าพเจ้าขอไหว้เทพเจ้าทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน ที่รู้พระนามก็ดี ไม่รู้พระนามก็ดี ขอให้มาปกปักรักษา มาประทานพรให้แก่พวกข้าพเจ้า พร้อมครอบครัว ขอให้ทำมาค้าขึ้น ขอให้มีเงิน ขอให้มีทอง ขอให้ได้แก้วสารพัดนึก นึกสิ่งใดก็ขอให้สมความนึกคิดปรารถนา สิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนา ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน เจริญพรในพระพุทธศาสนา ให้มีโชคมีลาภเด้อปู่เอ้ย เลขมื้อนี้จุดธูปสิแม่นตัวใดก็ให้มันแม่น เพราะว่าเอาเต่ามาปล่อย สาธุ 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 ปริตวานะ เมตตัง สเมตตา ภทันตา อาวิกขิตตจิตตา ปริตตัง ภณันตุ สัคเค กาเม จะ รูเป กิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะคาเม เกหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนินทะวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโล ยัมมะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล ยัมมะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล ยัมมะทันตา สาธุ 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 โอกาสะ ข้าพเจ้าขอไหว้ดวงแก้วดวงดีดวงพิธีดวงพิเศษ นำคุณครูบาอาจารย์ นำองค์สมเด็จพระสัมมาพระสัพพัญญูพระโคดมเจ้า พระอรหันตาเจ้า พร้อมข้าพเจ้าขอไหว้พญาอินทร์พญาพรหมทุกตนทุกองค์ คุณพระพุทธเจ้ามี 56 คุณพระธรรมเจ้ามี 38 คุณสังฆเจ้ามี 14 คุณบิดา 21 คุณมารดามี 2 คุณพระพุทธมี 84,000 พระธรรมขันธ์ ท้าวผู้ใหญ่นางคุลี ท้าวอุสุนางอุสี ท้าวบุญสงนางพะลวง ท้าวกรุงพลีนางน้อยธรณี ผู้ยังน้ำให้กิน ผู้ค้ำดินให้อยู่ เทพบุตรเทวดา พญาอินทร์พญาพรหม พญายมราช ในอากาศทั่วทิศสาฝูงหมู่เทวดาเจ้าทั้งหลาย มีภูมิเทวดาเป็นเค้า เมื่อนี้ลูกหลานขอกราบอาราธนานิมนต์ลงมา รุกขาเทวดาทั้งหลายทั้งแปดทิศ ทิศบูรพา ทิศอาคเนย์ ทิศทักษิณ ทิศหรดี ทิศปัจฉิม ทิศพายัพ ทิศอุดร ทิศอีสาน พร้อมเจ้าที่เจ้าฐานอยู่ในฮอยพระบาท หรือว่าปู่สวดเพิ่นก็ได้มาอยู่นี่แต่กี้ ที่แต่ก่อน หรือว่าภูมิเนาทั้งทุกกำทุกฝ่าย ทั้งสี่ทิศ ทิศบูรพา ทิศอาคเนย์ ทั้งแปดทิศนี่แหละ จงลงมาปกปักรักษา หรือว่ามาให้โชคให้ลาภ หรือว่าเลขอยู่ในที่ลูกหลานออกมาจากดอนปู่ตา คันมันออกอยู่ในนี่ก็บ่ให้มีอยู่ในธูปตัวนี้ก็ได้เด้อปู่เอ้ย เพราะว่ามื้อนี้ก็อยากขอเพิ่มเติม มายามมาเยี่ยมมายามยามถามข่าว เอาเต่ามาปล่อย ขอโชคขอลาภ เต่าไปอยู่นำ บาดนี้สิเอามาบวกน้ำวังปลา หนองน้ำวังใหญ่พี้ละ ก็ขอโชคขอลาภนำปู่นำ เพราะว่ากำลังเฮ็ดกำลังสร้างบ้านหนองบ้าน สาธุเด้อปู่เอ้ย มีบ่น้อ เลขยันบ่มีเด้
เดี๋ยวมาปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
คันมันตัวนั้นถืกแล้วก็สิบ่มีหยังอีกละ มีก็บ่แจ้งก็แม่น
มันยังมีตัวเดียวกันก็แม่น เลขห้าออกมาแล้ว
โอ้ย มักเนี่ยบักห้านี่นะ
โอ้ ปู่ว่ามักบักห้า เลข 5 เนาะ
ห้าออกมาแล้วจ้า
โอ้ งามงาม
885
ห้างามขนาดเลย
แล้วก็ว่าข่อยนี่มัก
9585 เลยนะคะ ค่ะ
ห้าออกมาแล้ว
ถืกใจอาจารย์แล้ว
เห็นนะคะ นี่เนาะค่ะ เลขที่พ่อจ้ำเพิ่นมาให้ปู่เบิ่ง ให้ปู่ซอยเนาะค่ะ เลขคือตัวเลขห้างามๆ เนาะ
คันออกมาตรงกับความฝัน อาจารย์นี่เล่ากะสิ
พระอาจารย์ก็ฝัน
แม่น พระอาจารย์ฝันว่าอันพ่อจ้ำมาเขียนเลขให้
เขียนตัวใดล่ะ เขียนห้าตัวเดียวบ่
ไม่เขียนตัวใดบ่ยัน
แล้วว่าคันเลขห้านี่มักคัก
บ่ทันได้เว้าสู่ฟังอยู่ แต่ว่าเราก็
บ่ทัน
เยี่ยมเยี่ยม
มันขึ้นเนี่ย เอาก็ยังว่ามันหลายตัวคน
นี่เด้อ เลขดอนปู่ตาค่ะ
โอ้ ตัวนี้ เพิ่นเขียนให้หลายตัวแล้วเลยจำบ่ได้
นี่เด้ค่ะ หลายตัว
โอ้ ก็สิหลายแบบนี้
ตัวตะกี้เนี่ยมันจำบ่ได้อยู่หมดขึ้น
นี่เด้ เพิ่นสิมาย้ำให้ยูทูบนี่ล่ะค่ะ เลขห้ามาแล้ว
เนี่ย พอไหวคนเดิมไปซี้ทั้งนั้นอีกแล้วจ้า
มันดูนี่มันยัง ทีมคนลอยอยู่นี่ โอ้
นั่นแหละ
นี่มันยังซั่นนี่ ทีมคนลอยอยู่นี่
ก็มาลงสู่ผมตัว
โอ้ย เรียกเอาเห็นเลยเนาะ ตาเห็น
นี่ล่ะ เอายูทูบนี่นะ
กับปู่เพิ่นมาให้
แล้ว ห้างาม
ห้างามบ่
ห้าเด่นเลย
สิแม่นหยังบาดนี้พี่น้อง
เอาลุ้นนำกันเด้อค่ะ
ผู้ใดเมื่อมาจุดธูป เขามากราบปู่เขาก็ได้
โอ้ หมู่
เขามาเห็นเลขอยู่นี่เด้อาจารย์ เขาก็จุดธูปไปมาหลังมันเขาหนีเมื่อ
เลข 5 มาแล้ว นี่นะคะ รุ่นเนาะค่ะ 9 กับ 8 นะคะ ที่ประจำเพิ่น
เอารุ่น 9 กับ 8 บาดนี้
9585 นะคะ แต่ว่าสามตัว 195 เนาะ
แม่น สองตัว 85 เอาลุ้น ลุ้น ลุ้น ตัวที่สองแม่น 9 หรือแม่น 8
ตัวใดก็แม่นของเฮาหมดบัดนี้
อยู่ในนี่หมดเลย
มีแต่หนึ่งแล้วบ่
มีแต่หนึ่งแล้วค่ะ
ห้า
ปู่เพิ่นก็สิเหยียบไว้เนาะค่ะ เพราะว่ามาขออยู่หน้าฮอยพระบาทแม่นบ่ค่ะนี่พระเจ้า
แม่น ขออยู่
ห้ามาแล้ว
โอ้ ปู่เพิ่นสิเหยียบไว้ให้แล้วล่ะ
วัดศักดิ์สิทธิ์ในประเทศไทยก็ว่าได้นี่
ค่ะ
มีวัดพระนาให้วัดพระบาท อยู่ในขงเขตนี่ เพราะว่าเพิ่นมาสร้างไว้
เป็นวัดศักดิ์สิทธิ์เลยเนาะค่ะ
แม่น
มาแต่โบราณ
คือฮอยนี่ก็ฮอยแต่มาแต่ชาติก่อนฮอยพระบาทเพิ่น
ค่ะ
นับบ่ได้ว่าจักปีแม่นบ่พ่อจ้ำ
นับบ่ได้เลย
จ้า
ห้อยมาเฮ็ดกระโดดแล้วห้อยเฮ็ดตัด กูมาเฮ็ด กูสวดมากอด ตัวนี้ครอบก็สวด 15 16
โอ้ เพิ่นมาครอบไว้เนาะ
แต่กี้มันสิเป็นฮอยที่ว่าเพิ่นมา
ฟังพระจ้ำเว้าเนาะค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งธูปนะคะ เดี๋ยวพาไปฟังพ่อจ้ำเว้านะคะ เพราะว่าแอดก็บ่รู้ประวัติเนาะค่ะ ต้องไปฟัง
นั่นเพิ่นเขียนไว้นั่น 15 16 16
แต่ผู้หญิงเข้าไปบ่ได้นะคะ
เด้อยู่เทิงๆ หมู่เงินอะไร
ขออนุญาตเด้อ
เพิ่นบ่ให้ผู้หญิงเข้าไปเนาะค่ะ แต่พ่อจ้ำผู้ชายเข้าไปได้ค่ะ
ขอโทษขอขมาเด้อ
พ่อจ้ำสิไปเบิ่งให้เนาะค่ะ
26 27 นี่
นี่ 25 25 257
2517 2516 เพิ่นเขียนไว้หั่นน่ะ
2517 เด้อ เพิ่นเขียน
เทิงกัน 2516 พี่ ทั้งพี่
ทั้งไหน
ทั้งเทิงด้วยหั่น
พี่บ่
เออ นั่นเด้ดิ
โอ้ อ๋อ มันต้อง มันบ่ชัดเนาะค่ะ หน้าเข้าไปได้เนาะค่ะ ผู้ชายเข้าไปได้นะคะ
นี่เด้ ทางนี้ก็มี นี่ทางนี้ก็มี แต่ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นเขียน
บูรณะ
2516 กับ 17 บ่เจ้าค่ะปู่
2516 2517
เออ
เพิ่นสร้างขึ้นเมื่อ พ.ศ. นะคะ
บ่ สร้างนี่คือสร้างอันตัวครอบ
เพิ่นว่าบูรณะใหม่ แต่กี้เกิดขึ้นมาก็สิเห็นรถจังซี่นะ
อ๋อ แต่ฮอยพระบาทนี่มีอยู่แล้ว
มีแต่คน
อันนี้
แต่ไสก็เห็นเลย
ปู่เพิ่นมาสร้างมาก่อไว้บ่ให้
ความดินบูรณะไปไม่เห็นไว้
บ่ให้คนเข้าไป
บ่เป็นคนมาจ่อมาซิวไว้ดอกแม่นบ่ครับ
แต่ความที่มันรุ่นใดก็บ่ฮู้จักเนาะ
ปู่บ่มาเก็บเงินออก
พระพุทธบาทเกิดมา
เก็บมื้อนี้แล้ว ไปเปิดแล้วก็สิเก็บ
เกิดมาตั้งแต่สอพระโชคเป็นเด็กน้อยเป็น
เก็บไว้
ก็ได้มา
มาเก็บ มาเก็บที่นักซอย
ตลอดครับ แต่ปลาครับแถวนี้
หลายแนวนะวะ
ผู้แนว
ก่อนมีแต่ป่า บ่มีวัด
เอา คันมันตรงกันหมดแฮงสิได้นี่ข้างๆ เนาะค่ะ
แต่ว่าเพิ่นมาบูรณะใหม่นี่
ซอยขาไฟปู่
2517 ครับ
67
2516 2517 ครับ อันนี้คือการบูรณะซ่อมแซมครับ
แต่ว่าฮอยจริงๆ เนี่ย เกิดมาไม่คนเห็นเลย
ฮอยนี่คือฮอยอยู่นี่ล่ะครับ
ฮอยอยู่กับนี่เลย
ครับ คือเพิ่นสร้างมา จักมันจักสมัยใดล่ะครับ เพราะว่าเฮาเกิดมาก็จะหลายปีแล้วครับ
เด้อปู่
ต่อยอดก่อนเนาะค่ะ
นี่ต้องหัวเดี๋ยวนี้